คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมการร้อยไหมบางแห่งให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันมาก ทั้งๆที่ใช้ไหมชนิดเดียวกัน เส้นแบบเดียวกัน คำตอบคือเคล็ดลับเนี่ยอยู่ที่เทคนิคการร้อยไหมนั่นเองครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำให้รู้จักกับเทคนิคการร้อยไหมแบบ THC Lock ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะของ The Hourglass Clinic ที่ช่วยให้การร้อยไหมมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยกกระชับได้มากกว่า และให้ผลลัพธ์ของการยกกระชับที่ยาวนานกว่าการร้อยไหมแบบทั่วไปครับ การร้อยไหมเทคนิค THC Lock คือเทคนิคเฉพาะที่พัฒนาขึ้นโดยทีมแพทย์ของ The Hourglass Clinic โดยเราพบว่าการวางแนวการร้อยไหม และการสร้างจุดยึดที่แข็งแรง มีความสำคัญอย่างมากต่อผลลัพธ์ของการยกกระชับปรับรูปหน้าครับ โดยเทคนิคการร้อยไหมแบบ THC Lock จะประกอบด้วยจุดเด่นหลัก สอง ประการ จุดเด่นที่ หนึ่ง การจัดวางไหมแบบนาฬิกาทราย เรานำแนวคิดเรื่องรูปทรงของนาฬิกาทราย ซึ่งเป็นรูปทรงที่สมดุลและสวยงามที่สุด มาประยุกต์ใช้ในการวางแนวการร้อยไหม โดยเราออกแบบแนวการร้อยไหมเป็นรูปตัว X ที่ซ้อนทับกันคล้ายนาฬิกาทราย การวางในแนวนี้เนี่ยจะช่วยให้แรงดึงของการร้อยไหมกระจายสมดุลทั่วทั้งใบหน้าครับ และสร้างแรงดึงในแนวทะแยงที่ช่วยยกและกระชับได้ดีกว่า ปรับรูปหน้าให้เป็นรูปตัว V เรียวกระชับอย่างสมดุลและเป็นธรรมชาติครับ จุดเด่นประการที่สองนะครับคือการล็อกแบบ สอง ทิศทางหรือ bi-directional lock เมื่อสอดไหมเข้าไปที่ชั้นใต้ผิวหรือชั้น สแมส นะครับ เราก็จะใช้เทคนิคพิเศษในการสร้างจุดล็อก สอง ทิศทางที่จุดตัดของไหมแต่ละเส้นทำให้เส้นไหมไม่เคลื่อนที่ และเกิดแรงดึงจาก สอง ทิศทาง ก็จะช่วยให้เส้นไหมยึดเกาะกับเนื้อเยื่อใต้ชั้นผิวได้แน่นขึ้น ไม่เลื่อนหลุด ช่วยให้แรงดึงเพิ่มขึ้นจากการล็อกระหว่างไหมแต่ละเส้น และทำให้เกิดโครงสร้างพยุงใต้ชั้นผิวหนังที่แข็งแรงกว่า นอกจากนี้นะครับเรายังมีการเพิ่มจุดตัดการร้อยไหมแบบ multiple intersection point เราออกแบบให้มีจุดตัดระหว่างไหมมากกว่าการร้อยไหมแบบทั่วไป สองถึงสาม เท่า โดยแต่ละจุดตัดจะเป็นจุดล็อกที่ช่วยเพิ่มแรงยกและความคงทนของผลลัพธ์ของการยกกระชับใบหน้านั่นเองครับ โดยการเพิ่มจุดตัดของการร้อยไหมก็จะช่วยให้เกิดโครงสร้างตาข่ายของไหมที่ซับซ้อนและแข็งแรงใต้ผิวหนัง ช่วยกระจายแรงดึงของการร้อยไหมอย่างสม่ำเสมอ ลดความเสี่ยงของเส้นไหมที่จะขาดที่จุดใดจุดหนึ่ง และเพิ่มพื้นที่การกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวให้มากขึ้น โดยการรวมจุดเด่นทั้งสองประการนี้เข้าด้วยกันทำให้เทคนิค THC Lock สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการยกกระชับได้มากกว่าการร้อยไหมทั่วไปถึง สอง เท่า และให้ผลลัพธ์การยกกระชับใบหน้าที่ยาวนานกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับการร้อยไหมแบบทั่วไปนะครับ เทคนิคการร้อยไหมแบบ THC Lock เนี่ยมีข้อได้เปรียบหลายประการดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ มอบแรงยกกระชับของใบหน้าที่มากกว่า โดยแรงยกกระชับเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าเมื่อเทียบกับการร้อยไหมทั่วๆไป และทำให้ยกกระชับได้แม้ในกรณีที่มีปัญหาความหย่อนคล้อยของใบหน้าในระดับปานกลางถึงมาก ผลลัพธ์ของการยกกระชับใบหน้าเนี่ยชัดเจนกว่า โดยเฉพาะบริเวณแก้ม ร่องแก้ม กรอบหน้า เส้นแนวกรามและบริเวณเหนียงใต้คางนะครับ ประการที่ สอง คือความคงทนของผลลัพธ์ที่ยาวนานกว่า โดยการร้อยไหมแบบ THC Lock จะช่วยให้ไหมอยู่ในตำแหน่งได้ยาวนาน ป้องกันปัญหาการเคลื่อนตัวหรือการหลุดร่วงของไหม และทำให้ผลลัพธ์ของการยกกระชับใบหน้าเนี่ยคงอยู่ได้นานขึ้น สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และยังทำให้เกิดการกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ผิวกระชับต่อเนื่องยาวนานครับ ประการที่ สาม ความเสี่ยงและภาวะแทรกซ้อนที่น้อยกว่า จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดรอยย่น รอยบุ๋มบริเวณบนผิวหนัง และลดโอกาสที่ไหมจะทะลุชั้นผิวหรือหลุดเคลื่อนไปนะครับ และยังช่วยเกิดการกระจายแรงดึงของเส้นไหมอย่างสม่ำเสมอ ช่วยลดอาการปวดหรืออาการรู้สึกตึงหลังการร้อยไหมครับ ประการที่ สี่ นะครับ มอบผลลัพธ์ที่เป็นธรรมชาติที่มากกว่า ทำให้การยกกระชับใบหน้าเนี่ยเกิดความสมดุลทั่วทั้งใบหน้า ไม่ดูตึงผิดธรรมชาติ และช่วยปรับรูปหน้าให้เรียวกระชับ และนอกจากนี้ยังสามารถปรับแต่งแนวการร้อยไหมให้เหมาะสมกับโครงสร้างใบหน้าของแต่ละคนครับประการที่ ห้า ช่วยให้มีการฟื้นตัวที่รวดเร็วครับ โดยอาการบวมและรอยช้ำเนี่ยน้อยกว่านะครับ เมื่อเทียบกับการร้อยไหมแบบทั่วๆไป กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วขึ้นนะครับ พักฟื้นหลังจากการร้อยไหม ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ และยังช่วยลดความรู้สึกไม่สบายหลังทำการร้อยไหมลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับสำหรับการร้อยไหมเทคนิค THC Lock เป็นนวัตกรรมและเทคนิคเฉพาะที่ The Hourglass Clinic ที่พัฒนาขึ้นจากประสบการณ์จริงและความเข้าใจในเรื่องของรูปหน้า โครงสร้างใบหน้า ปัญหาของรูปหน้า เพื่อยกระดับผลลัพธ์ของการร้อยไหมยกกระชับให้เหนือกว่าที่เคยเป็นมานั่นเองครับ โดยไม่ว่าคุณจะเลือกร้อยไหมประเภทใดที่ The Hourglass Clinic เราก็จะใช้เทคนิคการร้อยไหมแบบ THC Lock เพื่อมอบประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เรามา recap จุดเด่นเทคนิค THC Lock กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วยเพิ่มแรงยกกระชับของใบหน้าถึง สอง เท่า ช่วยยืดอายุการยกกระชับของเส้นไหมได้นานขึ้น สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ผลลัพธ์การยกกระชับใบหน้าที่เป็นธรรมชาติและสมดุลนะครับ ลดความเสี่ยงและการเกิดภาวะแทรกซ้อนหลังจากการร้อยไหม ช่วยให้ฟื้นตัวเร็ว ใช้ชีวิตปกติได้ภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงครับ หากคุณสนใจหรือยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการร้อยไหมเทคนิค THC Lock นะครับ ว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาใบหน้าของคุณได้อย่างไร ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของ The Hourglass Clinic หรือ แอดไลน์ at The Hourglass Clinic เรามีเจ้าหน้าที่คอยตอบข้อซักถามของคุณครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของ The Hourglass Clinic เพื่อรับข้อมูลความรู้ และเทคนิคการร้อยไหม หรือนวัตกรรมใหม่ๆ ด้านความงามจากเราครับ